สวัสดีครับ ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีกันนะครับ ผมชื่อจ๊อบนะครับ เรียกสั้นๆว่าเจก็ได้ครับ วันนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมจะพูดถึงนี้ เออเผอิญวันนี้ผมอยากจะมาเล่าเรื่องให้ทุกคนฟังกัน เรื่องมันเกิดมาเมื่อไม่นานมานี้ครับ ผมได้มีเพื่อนสนิทอยู่ประมาณสามคนครับผม ที่เล่น Facebook ด้วยกัน อ่า แล้วก็เผอิญเพื่อนผมนี้ก็เล่นกันเป็นกลุ่มใช่ไหมล่ะครับ ดันพาสาวที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ เข้ามาในกลุ่มผม ทำให้ผมได้รู้จักเธอ แต่ตอนแรกๆผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ สงสัยผมก็คิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญมั้งครับ ที่เพื่อนผมจะพาผู้หญิงเข้ากลุ่ม แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งครับ ผมก็ลองคุยกับเธอ แล้วก็ลองแอดเฟซเธอไป เธอก็ไม่รู้หรอกครับว่าผมแอดเฟซไป จนกระทั่งผมได้บอกเธอว่า นี่รับแอดเราด้วยนะ เธอก็เลยรับแอดครับ แล้วก็คุยกับผมมา แต่ทว่าไอ้การคุยที่ผมบอกว่าจะเป็นเพื่อนสนิทเนี่ยแหละครับ ผมเลยขอเป็นเพื่อนสนิทเธอ แต่ทว่าความจริงผมก็ไม่อยากเป็นเพื่อนสนิทหรอกนะครับ พอดีผมก็เริ่มชอบเธอ ก็อยากจะเข้าไปจีบเธอ ขอเฟซเธอ ขอไลน์เธอ แล้วก็ขอเบอร์โทรเธอ แต่ทว่าเธอตอนนั้นอะเหมือนว่าโคตรเจ้าชู้เลยอะ เออ พูดยังไงเดียมันพูดไม่ถูกอะ เออ เหมือนว่าเหมือนเจ้าชู้นะ แต่เธอไม่ได้เจ้าชู้นะครับ ผมก็เลยเริ่มชอบเธอที่เธอมาระบายอารมณ์อะไรใส่ผม ผมสั่งให้เธอระบายให้หมด เธอก็บอกผมพูดกับผมตามตามตรงหมดเลยอะ เออ ผู้หญิงอย่างเงี้ยมีป่ะที่จะไม่รักอะ พูดกับเราตรงๆมีอะไรก็บอกตรงๆ จากนั้นผมก็คุยกับเธอมาจนถึงประมาณ สามสี่ เดือน ก็เริ่มที่จะกล้าบอกเธอว่า เฮ้ย เราแอบชอบคนบางคนอยู่ อ่า ผมก็บอกทางอ้อม ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าทำไมผมต้องทำอย่างนั้นด้วย ในเมื่อเธอก็เป็นแค่เพื่อน แต่ความจริงอะผมก็แค่อยากจะลองจีบเธอติดอะเออก็อยากจะลองจีบเธอเล่นๆแต่เอาไปมาเอามาแล้วก็ มันเริ่มชอบอะเออ มันรักอะ ทั้งๆที่เราก็มีแฟนอยู่แล้วนะเออแต่ดันมารักเขาได้ มันเป็นไปได้ไงอะ แล้วก็ คุยกับเธอไปคุยกับเธอมาก็ เริ่มเริ่มออกอาการหึงหวงอะไรบ้างอ่าในประมาณช่วงสามสี่เดือนแรก สุดท้ายก็ เดี๋ยวนี้เธอก็ คุยกับผมบ้างไม่คุยกับผมบ้าง เพราะว่าเธอก็มีแฟนของเธอแล้ว ผมอะ น่าจะ เข้าไปในชีวิตเธอให้นานกว่านี้อีกนะ แต่มันติดอยู่อย่างเดียวนะสิ ไอ้คำว่าเพื่อน ไอ้คำว่าเพื่อนอะ มันเป็น เชือก แล้วก็กำแพงที่คอยกลั้นและมัดผมไว้ ไม่ให้ผมอะข้ามไปเจอเธอได้ ผมอยากจะบอกพวกคุณนะที่ฟังคลิปนี้ ที่ฟังและดูอะเออ คุณชอบใครอะ บอกเขาไปตามตรงเหอะ แล้วจะสมหวังเองเชื่อผม เออคือไม่ต้องเชื่อผมก็ได้อะ ผมก็รู้นะว่าผมเป็นคน ยังไงอะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะที่ผม พูดอย่างเงี้ย งั้นก็ เจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ผมจะมาเล่าเรื่องสนุกๆให้ฟัง งั้นก็สวัสดีครับ